จ้าเอ๋มาฟังนิทานก่อนนอนกันจ้า ตอนนี้นะคะ แก๊งสายเสียมนะคะ แก๊งสะเด้าลมนะคะกับสายเสียมจู้จี้จอกแจกนะคะ ตอนนี้เป็นไงคะ ความลับถูกเปิดเผยค่ะ ตอนนี้โอ้โห ประชุมสายกันน่าดูเลยนะ ไอ้ดำกันดารไอ้ดำทางด่วนเป็นไงจ๊ะ ความลับเปิดออกแล้วไง ที่ชนะเขามามันเทาๆนะจ๊ะ ตอนนี้มึงตายแน่ๆเลย ไอ้ดำกันดารไอ้พานโลงไม่เจียมตัว อุปโลกไงบอกแล้วไงนางฟ้าเขาบอกแล้วให้มึง ให้มึงทำตัวให้มันดีๆ ไม่ใช่เหี้ยอัปปีอย่างนี้ เอาเงินเข้าไปถลุง แล้วพอออกมาถมถุยแหนอีโคกอย่างนั้น อีโคกอย่างนี้แล้วเป็นไงพี่สาวมึงกับมึงอ่ะอีจู้จี้จุกจิกเขาออกมาแฉนะโอ้โห ไม่สบายนะ ถึงเวลาจ่ายค่าผู้รู้ ถึงเวลาจ่ายค่านู่นนี่นั่นโอ้ยไม่สบายปิดเครื่องหนีเขาว้ายตายแล้วตายแล้ว อายไหมเนี่ยอุ้ยข้อมูลเต็มหน้าตัก ตายแล้วทีมนางฟ้าบอกแฉมันให้หมดนะคะ นิทานเรื่องนี้ แฉมันให้หมดค่ะ โอ้โห อุปโลกอาฆาตพยาบาทก็อยากจะฝากบอกนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นอินี่ค่ะเอไมเคิลนะอีเมียไมเคิลนะคะ แล้วก็เอ่อสายแลนสายแลนแล้วก็นางชนงชนีนะ แล้วก็ใครนะอีกคนนึงอ่ะเอ่อผู้เดียงกิตตางูนะ รู้ไหมว่าตอนนี้เวรกรรมลงมาแล้ว ที่มันไล่ฟ้องพวกเธอน่ะ เพราะไอ้ดำกันดารมันเป็นคนเสี้ยม และเจ้าแม่จุจี้จุกจิกก็แบบว่าบ้าละห่ำค่ะ ความลับเปิดเผยแล้วนะคะนางไม่ใช่เจ้าของธุรกิจอะไรหรอกค่ะ เป็นลูกน้องเขาค่ะเขาให้ดูแลกิจการแต่ตอนนี้เขายุบแล้วค่ะ ยุบแล้วเขาเอาผู้อื่นบริหารแทนนะคะนางก็เลยเล่ร่อนเล่ร่อน ถึงได้ออกมาอาฆาตพยาบาทสร้างภาพนู่นนี่นั่นแล้วไปใส่ร้ายใส่ความอึ่งน้อยร่วมกันกับไอ้ดำกันดารเออไอ้หมาดำตัวนี้ เป็นไงจ้าผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเขามองดูแล้วมันไม่เหมาะไม่ควร ที่เขาช่วยเหลือแล้วมึงออกมานั่งเห่าถมถุยคนโน้นคนนี้ ไอ้เนรคุณนะมึงก็ยิ่งกว่าขอทานอีกเป็นอ่าตัวผู้หรือตัวเมียจ้าแหกปากร้องช่วยด้วยนะช่วยด้วยแม่แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยเนี่ยโอ้ยเนี่ยต้องถึงกำหนดจ่ายเงินแล้วเนี่ยโอ้ยไม่งั้นแพ้เลยเนี่ยไม่งั้นสันติดคุกเลยแม่จ๋าแม่จ๋าแล้วพี่สาวมึงไปไหนพี่สาวไม่สบาย พี่สาวไม่ยอมรับสาย พี่สาวนู่นเนี่ยดูรูปสิไหมพี่สาวเนี่ยไม่สบายว้ายตายแล้วน่าอายมาก โอ้โห หลังบ้านนี่ขี้โม้ขี้คุย ไปคุยกับเลขาเอ้ยจะยืมเงินเขา เรื่องจริงที่เลขาโทรมาบอกกูอ่ะมึงสร้างภาพมึงตอแหลใส่กัน ทุกวันนี้เขาก็ตอแหลใส่กันอยู่ กูรู้ มึงสองคนอ่ะตอแหลใส่กันนะพอวางสายจากมึงมึงโทรไปยืมเงินเขาอีจู้จี้จุกจิก ส่วนเลขาก็รีบโทรมาบอกกูให้กูช่วยสร้างภาพ ให้บอกว่าเงินอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม สองแสนแต่จริงๆอ่ะมีแต่แสนสาหัส สรุปมึงสองคนเนี่ยโหย กูนี่หลุดออกมาได้นี่ถือเป็นบุญแล้วนะเนี่ยแสนสาหัสทั้งคู่เหรอ สรุปแล้วมึงทั้งสองคนเนี่ยสร้างภาพสร้างนู่นนี่นั่น หลอกลวง FC แล้วจะไม่ให้กูหลอกลวง FC ว่ามีเป็นล้านล้านให้กูหลอกลวงว่ากูอยู่ดีกินดีให้กูหลอกลวงว่าช่วยกูเหลือทุกอย่างโอ้โหรักกูนู่นเนี่ยมึงไปถามนะว่าญาติกูพี่น้องกู เขาต้องช่วยเหลือส่งมาเท่าไหร่กูต้องไปหยิบยืมคนมาเท่าไหร่ต้องถามพี่ใบดาดดูนะสรุปแล้วแล้วบอกว่าเป็นอ่าญาติเป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยญาติรวยมากในอ่าอะไรนะในอเมริกานี่ตกลงหลานมึงรวยจริงหรือเปล่าเนี่ยกูชักสงสัยละเออกูโทรไปถามพระเนี่ยพระบอกบัว ไหนไหนบอกว่าพ่อแม่เขารวยนู่นตกลงมึงหลอกกูเหรอแล้วมันยังไงกันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมึงหลอกกูเหรอเนี่ยตายแล้วกูนึกไม่ถึงไม่ฝันเลยนะว่ามึงจะไปตอหลดตอแหลหลอกลวงกันกับอีจู้จี้จุกจิกตอนนี้เขาออกมาหมดบอกหมดแล้วนะบรรดาแม่แม่น่ะ อีจู้จี้จุกจิกไปยืมเงินเขาเขาไม่ให้ แล้วก็ไปยืมเงินมึงแล้วบอกว่าโอนเงินมาเมืองไทยไม่ได้เพราะว่าเงินมันเต็มไม่ใช่ค่ะไม่มีเงินค่ะก็เหมือนหล่อนหรือเปล่าจ้าพี่ใบดาถามน่ะเหมือนหล่อนหรือเปล่าจ้าแม่เศรษฐีแล้วมาดูถูกถมถุยอีอึ่งทำไม นะปากก็ช่วยก็เป็นผู้มีพระคุณนะจะมีมากมีน้อยก็ต้องยอมรับตรงนั้นนะและมันเนรคุณพวกคุณตรงไหน มันเนรคุณพวกคุณหรือยังที่ให้อีส้วมแตกออกมาด่ามันสาดเสียเทเสียโอ้ยก็พันเดียวกันแหละโธ่อีส้วมแตกได้แดกกุ้งตัวครึ่งตัวนี่ทำเป็นอวดแดกน้ำอะไรนะสปายขวดแล้วไม่กี่ตังเอามาอวดโอ้ชีวิตพวกมึงนี่อาภัพเนาะใช้หีมันเป็นประโยชน์นะใครๆก็รู้กำพืชอยู่ก็ไม่มีใครว่าหรอกกำพืชอ่ะนึกว่าจะเป็นคนดีจริงสรุปแล้วอุปโลกเหรอเนี่ย อุปโลกที่ตอนนี้อาฆาตพยาบาทกูเพราะว่าไม่ได้ดั่งใจ ฮะอีจู้จี้จุกจิก มึงอ่ะมาด่าอีเลขาให้กูฟังเอง ว่าอย่างงู้นงานกระจอก เออเป็นพนักงานธรรมดาไม่ได้เป็นอะไรนะพีทรงพีซีอ่ะมึงก็ว่าเขาเองเขาต้องกินเงินรายวิกเขาไม่ได้มีเงินรวยอย่างที่คุยให้กูฟังกูก็เลยไม่รู้ไง เพราะว่ากูอยู่ที่นี่กูไม่รู้หรอกว่าพวกมึงตอหลดตอแหลยังไงแต่ตอนนี้กูรู้แล้วนะจ๊ะ เออแม่นางฟ้าบอกกูว่ามึงไม่ใช่เจ้าของร้านจ้า มึงตอหลดตอแหลจ้ะสิ่งที่ทำกับกูมากูก็ต้องเป็นผู้มีพระคุณกูที่ไหนได้เสี้ยมให้กูตอหลดตอแหลเสี้ยมให้กูหลอกลวงสังคมพอกูไม่ทำไม่ได้ดั่งใจก็ด่ากูเนรคุณให้อีส้วมออกมาด่ากูสาเสียเทเสียนะ กูบอกเลยแล้วที่ยืมเงินแพ้น่ะยืมไปซื้อหลักทรัพย์ประกันแต่ให้เอาเปล่าประกาศออกมาว่าอะไรนะเอ้ยอันนี้นะแบบว่าโอ๊ยประกันเป็นแสนๆเลยเนาะสองคนก็เป็นแสนๆแสนไหนจ๊ะแสนสาหัสหลักฐานมีนะก็ในเมื่อมึงต้องการทำลายล้างกูก่อนใส่ร้ายใส่ความกูช่วยเหลือกูก็จริงแต่อยู่ๆไม่รู้เกิดอาเพศอะไรไปให้ไอ้ดำหำหดนะไอ้ดำกันดาดออกมาอุปโลกว่ากูเนรคุณมันน่ะเนรคุณแม่แม่นางฟ้านะบอกเลยตอนนี้แม่แม่หน่อไม้เขาบอกเขาจะเลิกส่งเสียมันทุกเดือนแล้วเคยเห็นบุญคุณเขาไหมกูไม่เคยเห็นไอ้ดำกันดาดออกมาขอบคุณแม่หน่อไม้เลยเขาส่งเสียมาทุกเดือนทุกเดือนไม่ใช่มึงของมึงแค่รายย่อย นะอีจูจี้จุกจิกข้อมูลมึงเต็มหน้าตักมีทั้งหลักฐานทุกอย่างเดี๋ยวกูจะค่อยๆแฉมึงไปนะ มึงไม่ต้องกลัวไอ้ดำหำหด พฤติกรรมของพวกมึงอะที่ช่วยเหลือกูแล้วมาใส่ร้ายใส่ความกูว่ากูเนรคุณอะมันบัดซบสิ้นดีพวกมึงนี่อับปีจังไรบุญคุณกับกูก็ส่วนบุญคุณแต่ความอับปีจังไรพวกมึงเนรคุณเดรัจฉานกูก่อนตอหลุดตอแหลใส่กันเองนะส่วนไปบอกอีลูเคอีนั่นก็รวยจัดมึงก็รวยจัดเจ้าของร้านนวดปรากฏว่า มึงทำทำเพื่ออะไรเนี่ย มึงขยี้กู มึงเหมือนจริงใจกับกูช่วยเหลือกูแล้วอยู่ๆก็มาใส่ร้ายใส่ความกูลุมถล่มจะทิ้งกูกลางทางให้กูว่าติดคุกเหรอมึงรู้ไหมตอนนี้แม่แม่นางฟ้าผู้ใหญ่ใจดีผู้มีพระคุณเขาช่วยกูจริงจังนะ ให้กำลังใจกูกูยืนหยัดขึ้นมาได้แล้วเขาก็มาเล่าให้กูฟังว่าไอเนรคุณอะ หลอกลวงเอาเงินเขาไปทำเงินสีเทาๆอีชะนีมึงมาฟัง อีชะนีมึงรีบไปเลยนะ จำไว้เลยนะ FC ขา การที่มีคดีความกันศาลชั้นต้นตัดสินยังไงถ้าเราไม่พอใจศาลชั้นต้นเรามีความรู้สึกมันอึมครึมอะไรอยู่รีบไปอุทธรณ์ขอศาลชั้นอุทธรณ์แล้วแล้วคุณจะได้ชัยชนะศาลอุทธรณ์จะเล็งเห็นคนละคนกับศาลชั้นต้นค่ะแต่คุณก็ต้องจ้างทนายให้ชี้เห็นว่าพฤติกรรมมันอย่างนี้ขอศาลได้โปรดพิจารณาใหม่เราเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะรับรองมึงชนะอิชนีกูบอกมึงเลยกูบอกมึงมากกว่านี้ไม่ได้นะเอาเป็นว่ากูมีข้อมูลมีเอกสารมีหน้าตักเต็มเปี้ยเลยว่าไอ้ดำกันดารมันทำอะไรเอาสีเทาๆไปป้ายตรงไหนนะเพราะนางฟ้าเป็นผู้จ่ายเงินให้มันเพราะเขาไม่รู้เขาไม่รู้อีจู้จี้จุกจิกไปร่วมมือไปหลอกลวงเขาไปขอยืมเงินเขาเขาไม่ได้ยืมแต่เขาบอกว่าเขาจะช่วยไอ้ดำหำหดเป็นเคสสุดท้ายแต่มันไปหลอกเขา เออมันไปบอกเขาว่าจะเอาเงินมาเคลียร์มาไกล่เกลี่ยมานู่นมานี่ไม่ได้ทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเห็นไหมพอมันสำเร็จไปมันออกมานั่งด่าอีอึ่งถมถุยจุดนี้แหละที่แม่นางฟ้าเขารับไม่ได้ตรงที่มันไปถมถุยดูถูกอีอึ่งซึ่งจริงๆเขาก็รู้ความจริงอยู่ว่า เคยช่วยมันมาแล้วบักอื้อบักอื้อหกหน่วยนะบักอื้อหกหน่วยจำกันได้บอเขาเศร้าไหวถอยออกไปกับพ่อยอดอีจูจี้จุกจิกไม่ว่าเขาเสียหน้า ซิวกลัวเสียหน้าเคสเดียวกันลูเขเลยนี่ไงคะความจริงปรากฏกูไม่ได้เนรคุณพวกมึงเนรคุณตัวมึงเองพวกมึงเนรคุณกูก่อนพวกมึงหักหลังกูเสี้ยมให้กูโกหกหลอกลวง FC แต่กูทำไม่ได้ดั่งใจพวกมึงเสี้ยมกันทั้งทั้งนั้นมึงก็อีส้วมแตกออกมาตอหลดตอแหลเพราะฉะนั้นพวกมึงต้องชดใช้กรรมทุกๆสิ่งทุกอย่างที่มึงร่วมกันทำมานะจ๊ะประกาศจ้าประกาศจ้าตามหาไอ้หมาขี้เรือนนะคะไอ้หมาดำตอนนี้นะคะ น้ำตาตกไงค่ะนะรายเดือนก็จะไม่ได้นะและความลับของพี่มึงออกมาหมดแล้วนะไอ้ดำกันดานไอ้ดำหำหดสมน้ำหน้าออกมาถมถุยดูถูกคนนู้นคนนี้แล้วเป็นไงจ๊ะ บอกแล้วไง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอพวกมึงวางแผนที่เหี้ยยังไงตอนนี้นะคะนางฟ้าทั้งสี่ห้าคนพร้อมที่จะให้ข้อมูลหลักฐานกูเอามาแฉพวกมึงให้หมดนะคะมาฟังนิทานต่อค่ะ FC ทั้งหลายนิทานกำลังเข้มข้นนะคะสนุกสนาน โลกโซเชียลนี่ก็โอ้โหเดี๋ยวมันจะสนุกสนานมากนะคะเคสนี้นะครับ ทุกคนจะได้รู้ความจริงใจเย็นๆนะคะจะติดตามนิทานตอนต่อไปภาคห้านะคะ ไอหมาดำกันดารนะคะโดนแฉพร้อมจู้จี้จุกจิก เชียวเจ้าจุ๊บจิ๊บพร้อมอีส้วมแตกแล้วก็ลูกเข ตาเอ๋ โอ้โหช่วงนี้นะหน้าบ้านหลังบ้านบอกโอ้ โหประหยัดประหยัดจ้ะเล่านิทานหรือยังโอ้อยากฟัง อี พี ห้าโอ้ยฝันหรือยังโอ้เมื่อกี้นะคะ FC ค่ะ FC เจ้าค่ะอีสันหลับไปค่ะกินเยอะไปหน่อยหลับไปสิบห้านาทีนะคะอีสันฝันว่านะคะตอนนี้ไอ้ดำปืนดินระเบิดโอ้โหทะเลาะกันใหญ่โตเลยหลังบ้านประซุมสายนะคะอีสันฝันนะประมาณแป๊บเดียวนะคะหลับสิบห้านาทีโกนคอคอคอกไม่พอนะคะอีสันฝันว่าไอ้ดำปืนดินระเบิดนะคะตอนนี้โอ้โหทะเลาะกันกับโอ้โห ตายแล้วจัดจรทะเลาะกันจัดจรว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงเนี่ยนางฟ้าโทรหามันเหรอนางฟ้าไปบอกมันเหรอไอ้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 ดำปืนไอ้ดินระเบิดแล้วทำไงเนี่ยเอ้ยแล้วคดอกคดีมึงทำไงความลับเปิดหมดแล้วตอนนี้นะโอ้โห FC ขายอีสันฝันไปนะคะว่าตายแล้วตายแล้วทำไมค่าผู้รู้แพงจังคะตั้งแสนกว่านะคะและสนีน้อยได้รับกี่บาทจะสนีน้อยโอ้ยอีสันก็กำลังจะอ้าปากถามในฝันว่าสนีน้อยเธอได้รับเงินเท่าไหร่จ๊ะเออไอ้ดำดินระเบิดมันเป็นหลอกแม่แม่นางฟ้ามานะอันนี้ไม่ใช่เงินพี่สาวมันนะพูดพูดพี่สาวมันหลอกพี่สาวมันคิดตัวไม่มีเงินเพราะว่าเจ้าของร้านเขาไล่ออกมาแล้วเขาเศร้าแล้วเขาเศร้าหายเงินแล้วเขามีผู้ใหม่แล้วอืม นั่นแหละค่ะนางจัดจรก็เลยแกล้งบอกว่าเอ้ยฉันเปื่อยฉันเปื่อยติดต่อไม่ได้ นะคะไอ้ดำระเบิดก็โทรไปฮัลโหลไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกให้เอาค่าผู้รู้ค่าใช้จ่ายค่าประกันตัวกับไปเบิกที่แม่แม่นางฟ้าก่อนว่าสันว่าแล้วก็ตัดสายถิ่มเลยค่ะแม่แม่นางฟ้าก็ว่าอ้าวตายละเศรษฐีเศรษฐีเจ้าของตลาดหุ้นโลกไปใส่วะใส่บอกว่าอันจะเป็นผู้จ่ายนี่ระบาดนี่มันคือแพงแต่อัน เออบักส่วนบักดำดินระเบิดก็ไปห้องไงกากากาอู้ โอ้ซอยผมแน่แม่แม่ช่วยผมแน่แม่น้องไม่ โอ้ โอ้ โอ้ตะกี้บักเออหกหน่วยก็ยังซอยผมเลยซอยผมอีกจักเถื่อเนี่ยแม่แม่โอ้ แล้วพี่สาวมึงอ่ะไม่รับเพิ่นป่วยกับเพิ่นป่วยเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นอันหายเปื่อยละเพิ่นหายเปื่อยละเพิ่นเพิ่นก็สิส่งคืนนะครับซอยผมแน่ซอยผม เบิดไปแสนกว่าแม่ในฝันได้อันนี้ข่อยฝันแน่อืม โอ้ยประหยัดมึงเสแตกหยังกันไปมึงคือฝันฝันบางหันนี่ฝันบางหันนี่เพราะว่าอัน มีอันแฟนคลับบอกว่าอยากฟังความฝันอีกมันคือมวลแทนนิทานนี่โอ้ยนิทานไปออกมาจากใส่คือมวลเนี่ยเอ้าก็ไปเที่ยวนะไปเที่ยวปอยเปตมาก็ไปอ่านนิทานมาอันตอนนี้บักอันนั้นไปใส่ละบักพันลงไปใส่คือมิสซิลีเถอะสู มิสซิลีแล้วเนาะเออเจ้าแม่จูจี้จุกจิกก็ตอนนี้เยี่ยวลาดนะคะเฮ้ยตายแล้วความฝันของมึงมันทำไมมันใกล้เคียงกับชีวิตจริงกูจังเลยเฮ้ยอีอึงผีว่าสันโอ้ยโอ้ยกูบอกแล้วว่าอย่ากัดกูว่าจัดการกูว่าอย่าสิมาใส่เรื่องหาความกูอีสวมแตกมึงออกมารับผิดชอบบอเขาบอกว่าอีสวมแตกก็ได้แต่นั่งเฮาหอนบ่มีมูลเลยสู่ประหยัดฝันก็ว่าได้อีสันนี่ฝันใกล้เคียงความจริงมากเลยนะจ๊ะและตอนนี้ประกาศตามหานะคะปกติไอ้หมาดำมันต้องออกมาเห่าห้อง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  ตอนนี้นะคะมุดแล้วนะคะนางฟ้าก็บอกฉันไม่สนฉันบล็อกค่ะฉันไม่เอาเพราะมึงเนรคุณคนเนรคุณคือมึงบักดำนะไอ้หมาดำเห่าห้องห้องห้อง ห้อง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  โอ้ตัวละครก็จะเยอะหน่อยนะคะเอากับมันเป็นนิทานเนาะเออก็มันอยู่ประเภทดำแปดอย่างนั่นละเออก็มันสัตว์เดรัจฉานโตเดียวนั่นละดำแปดอย่างน่ะเขาก็ต้องไปเรื่อยๆเนาะส่วนเจ้าแม่นะจ๊ะเป็นไงจ๊ะเอ้ยกูนึกไม่ถึงเลยนะว่ามึงจะตอรดตอแหลได้ขนาดนี้เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าร้านตัวเองก็ไม่ใช่หลอกหลอกลวงมาตั้งกี่ปีเนี่ยแล้วก็ทำตัวเป็นเจ้าแม่เป็นไงจ้าไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้แล้วเป็นไงตอนนี้ไอ้หมาดำเขาไม่มีงบให้แล้วนะแล้วมึงจะไปต่อกันยังไงล่ะเนี่ยฮะ เพราะว่าแม่นางฟ้าบอกแล้วว่าไอ้หมาดำไอ้เนรคุณนะไม่เคยออกมาขอบคุณเลยแทนที่จะบอกว่าขอบคุณฮะคุณแม่หน่อไม้ที่ให้ผมรายเดือนใช้ทุกเดือนที่เอ็นดูเมตตาหมาดำไม่เคยมีคำนี้ แหม ไปยกผลประโยชน์นู่นนะเอออีจูจี้อ่า จุกจิกก็บอกว่าเอ้ยนู่นเนี่ยฉันรวยนะเออป้าป้านะจะนู่นนี่โธ่ กูเพิ่งรู้ความจริงนะเนี่ยโอ้ยอกอีแป้นจะแตกละ เอฟ ซี เจ้าค่ะ อกอีแป้นจะแตกจะแตกแล้วโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ชีวิตโลกโซเชียลไหนเธอบอกว่านี่นะป้าเราต้องมาจับมือกันนะจัดการขยะโซเชียลให้หมดเลยโอ้ยตายแล้ว แล้วมาเรียกกูป้ากูเป็นพี่ของแม่มึงเมื่อไหร่โอ้ยมึงเร็วๆนี้ไม่ต้องมาเรียกกูป้าแล้วกูหลุดจากหลุมนรกแล้วโอ้ยมึงเป็นโรคอะไรกันเฮ้ออุปโลกอุปเลกเนี่ยฮะก็ว่าคนนู้นคนนี้นวดกระป๋องกระปูแล้วเธอละจ้าเจ้าของร้านเฮ้ยเขาบอกว่าไม่ใช่เจ้าของร้าน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวจะมีคลิปเสียงในตอนยืมเงินนะจ๊ะเฮ้ยแต่ละแต่ละแต่ละ ทำไมภาพมันหลุดอย่างนั้นล่ะในฝันเฮ้ยก็ฝันนะมันเป็นของจริงนะยังมีรูปด้วยนะนี่ดูสินะฉันไม่สบาย ฉันฉันไม่มีแรงจะกดเงินโอนไปนะ เอาเงินให้ไอ้หมาดำไปต่อสู้ก่อนเถอะนะ เดี๋ยวลิงจะขบหัวมัน โอ้โห ตอนนี้นะลิงลิงนี่เขาคงจะช็อกซีนีมานะเฮ้ยเกิดอาเพศนี่แหละค่ะเหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะก็บอกแล้วไงเงินเยอะนะเงินเขาเยอะเงินแม่แม่นางฟ้านะไม่ใช่คือเงินของอีนางจู้จี้จุกจิกนะจ๊ะถ้าไม่จริงออกมาเถียงสิจ๊ะอีส้วมแตกออกมาเถียงเลยถ้าจะเอาหลักฐานนี่รอก่อนค่ะพร้อมมากเลยนะจ๊ะหลักฐานพร้อมมากเลยนะจ๊ะเฮ้ยหลักฐานอะไรจ๊ะประหยัดอ๋อหลักฐานว่ามีหมาดำนะคะอีสันนะเตะปากหมาดำไปเมื่อวานถ่ายรูปไว้อยู่นะคะโอ้โหตกใจหมดเลยมีคลิปเสียงไหมมีค่ะคลิปเสียงหมาดำก็มีนะจ๊ะ <laughs> ตอนที่ร้องไห้งูงูงู ช่วยด้วยนะไอ้เหี้ยพอเขาช่วยเสร็จปุ๊บ แหมวิธีสกปรกพอชนะปุ๊บออกมานั่งเห่าหอนนู่นนี่นั่นเป็นไงอีอีชะนีมึงอย่าให้เขาขบหัวมึงนะตอนนี้นะเฉพาะกิจนะเนี่ยมีคนสะกิดมาบอกนะเออบอกมันเอาบุญหน่อยไปว่าอีเฮียนี่มันบอกว่ามันจะสู้สุดซอยมันจะสู้ไหมมึงให้เขาขบหัวมึงได้ไงเนี่ยแล้วสู้มันไปเลยนะเสียอีกนิดหน่อยนะอืม แล้วมึงจะรู้ว่าไอ้หมาดำที่ไล่เห่าคนนู้นคนนี้เนรคุณเออถ้ามันไม่ไปนั่งถมถุยด่าสาบแช่งอีอึ่งแล้วอุปโลกขึ้นมาเขาก็ไม่หมั่นไส้เอาหรอกนะแม่นางฟ้าทั้งหลายนะผู้ใดผู้ใดมากินบวชบักอื้อบ่ค่ะเออเคยจำได้เบา อันงานบุญวัดนะนะบวชบักอื้อแจกนั่นละค่ะนางฟ้าทีมนางฟ้าก็เคยให้แบบว่าเอ่อ ไอ้ให้ให้ให้บักอือบักอือบักอือมางานบวชนะจ้าจำได้บ่ค่ะโอ้ยตายแล้วฝันเนาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิฟ้าวนอนต่อแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวสิฝันฮอดนางฟ้าก่อนสิได้อันเอามาเว้าสู่กันฟังอีกเด้อค่ะเด้ออันตอนนี้นะคะนางฟ้าอนุญาตนะคะไอ้มาเล่าความฝันใดเด้อค่ะบ่ต้องเต้นว่ามึงเอามาจากไสผู้ใดสั่งมึงมาเว้าเอากับนางฟ้าเนาะขออนุญาตนางฟ้าล่ะค่ะว่าเป็นจังใดนางฟ้าเอาไปเว้าได้บ่ความฝันนี่หรือว่านิทานที่อ่านนี่เว้าโลด มันตอแหลดอกทองแต่แต่บักอึหกหน่วยแหละเออมันมาด่าอีสันมันด่าอีสันสันก็เลยบ่อยากคุยบ่อยากคุยกับไผเลยกันนะเสียเงินก็เสียแต่ว่าบักหมาดำเนี่ยมันก็ยังเลี่ยเลี่ยอยู่กันนึกว่ามันเป็นคนดีเนาะอืมแม่น้อไม่ก็เสียเงินตั้งจักแสนนั่นเออแต่ตอนนี้เพิ่นบอกว่าเศร้าแล้วนะไปแล้วเมื่อเบิดบานกันเบิดแล้วเพราะว่ามาเบิ่งโตจริงเสียงจริงมันก็เลยฮู้ว่าสันดานจังซี่นะก็ ส่วนเออคุณหญิงจู้จี้จุกจิกเป็นไงคะเจอตัวจริงแล้วเป็นไงคะเอ้ยหมาตัวนี้เลียเก่งดีค่ะ เค็มแต่ดีค่ะ <laughs> อหย่างเค็มแต่ดีอ๋อยาสีฟันซอฟ โอ้ยโอเค เอาโอเค FC เดี๋ยวฉันสินอนต่อกันละค่ะอีสานฝันนะคะเดี๋ยวสิกินหนังกินสิกินหนังอีกละมึงอ่ะเดี๋ยวก่อนนอนเดี๋ยวก็ฝันโอ้สิกิน potato potato แล้วก็สิฝันต่อได้อค่ะเด้ออันนี้ก็จบความฝันสำหรับอันตอนนี้นะค่ะเด้อเดี๋ยวตื่นมาตีห้าก็สิอาจสิมีเสียงหมาเห่าบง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 นะประกาศด่วนค่ะประกาศด่วนหมาดำหายไปหมาดำหายไปไปเขียนบทมานะจ๊ะยิ่งแถนะเดี๋ยวจะมีคลิปเสียงหลักฐานออกมา picture ก็มีนะจ๊ะ ฉันไม่สบายฉันไม่สบาย โอ้โอเคกันนะคะ FC เดี๋ยวสิฝ่าวฝันก่อนละมาเว้าให้ฟังไหมอีสานมักฝันค่ะช่วงนี้นะคะฝันเปียกบ่อย <laughs> โอเค bye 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 ไปฝันต่อก่อน
ออกดอกออกผล หล่นร่วงก่อนวัย ภูหินเหล็กไฟ กลางไพรป่าพงดงหลวง ชมผู้น้อย เหลือรอยความหลังฝังสวงท่ามกลางข่าวจริงข่าวลวง พ้นพวงกระแสสังคม แก่งแย่งแข่งขัน กันบนซากศพ มีทั้งข่าวบวกข่าวลบ ใครจบใครเจ็บใครล้ม สื่อปั่นสื่อปั้นความเชื่อ ฝ่ายเชียร์ฝ่ายชังฝ่ายชม แบ่งแยกสังคม ตามค่านิยมเทคโนโลยี ไม่อาจกูร้อง อ้อน้องชมพู่ วิญญาณไม่อาจรับรู้ สู่แดนพ้นทุกข์สุขี ชีวิตสลายไม่รู้ตายเลยหรือดี เงื่อนงำมืดดำเป็นปี ใครชั่วใครดี มีกฎแห่งกรรม หลับให้สบายอย่าได้เป็นห่วง เป็นดาวชมพู่หนึ่งดวงโชติช่วงแสงงามเลิศล้ำสวรรค์เมตตาถ้าฟ้ามีใจให้ความเป็นธรรม แม่บทของกฎแห่งกรรม ความยุติธรรมไม่มีวันตาย แข่งแย่งแข่งขัน กันบนซากศพ มีทั้งข่าวบวกข่าวลบ ใครจบใครเจ็บใคร ล้มสื่อปั้นสื่อปั้นความเชื่อ ฝ่ายเชียร์ฝ่ายชังฝ่ายชม แบ่งแยกสังคมตามค่านิยมเทคโนโลยี ไม่อาจกูรอ โอ้ น้องชมพู่ วิญญาณไม่อาจรับรู้สู่แดนพ้นทุกข์สุขี ชีวิตสลายไม่รู้ตายร้ายหรือดี เงื่อนงำมืดดำเป็นปี ใครชั่วใครดี มีกฎ แห่งกรรม หลับ ให้สบายอย่าได้เป็นห่วง เป็นดาวชมพู่หนึ่งดวงโชติช่วงแสงงามเลิศล้ำสวรรค์เมตตาถ้าฟ้ามีใจให้ความเป็นธรรม แม่บทของกฎแห่งกรรม ความยุติธรรมไม่มีวันตาย คำตอบสุดท้าย ก็คือความจริง ฟ้าคงไม่ทิ้งให้น้องถูกลืม ชมพู่